Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า 29 ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย สืบเนื่องจากว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมา มักจะมีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง ยอดขายของมอเตอร์ไซค์แต่ละค่ายว่าเป็นอย่างไร วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ ครั้งสำคัญของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย เพราะว่ายอดขายในช่วง 6 เดือนแรกของปี พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ทุกยี่ห้อมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น มากกว่า 1 ล้านคัน ถ้าหากว่าในช่วงครึ่งปีหลังทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยอดขายของมอเตอร์ไซค์ในปีนี้จะทะลุเกินกว่า 2 ล้านคันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ย้ำนะครับว่าทะลุเกินกว่า 2 ล้านคันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ย้อนหลังกลับไปในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ปีพ.ศ. 2563 ช่วงนั้นโควิด -19 ระบาดหนักในประเทศไทย ยอดขายของมอเตอร์ไซค์ปรับตัวลดลงเหลือเพียง 1,518,000 คัน ถัดมาในปีพ.ศ. 2564 โควิด -19 ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง แต่ยอดขายของมอเตอร์ไซค์ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ 1,610,000 คัน และในปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ปัญหาของโควิด -19 ก็คลี่คลายลงไปแล้ว ยอดขายมอเตอร์ไซค์ปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ 1,802,000 คัน และในปีนี้พ.ศ. 2566 มีแนวโน้มครับว่าตัวเลขการขายมอเตอร์ไซค์จะทะลุเกินกว่า 2 ล้านคัน มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 11-12% นับเป็นสถิติยอดขายสูงสุดในรอบ 10 กว่าปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา วงการมอเตอร์ไซค์เคยมีการวิเคราะห์เอาไว้ครับว่า โอกาสที่จะมีการผลิตมอเตอร์ไซค์ขายในเมืองไทยเกินกว่า 2 ล้านคันอีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นไปได้ยากมาก แต่ว่าปีนี้พ.ศ. 2566 จะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยครับ บทสรุปของยอดขายมอเตอร์ไซค์ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน อันดับหนึ่งเป็นของ Honda ครับทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 787,000 คัน ถ้าคูณ 2 เข้าไปก็จะกลายเป็น 1,575,000 คัน นี่คือตัวเลขประมาณการนะครับที่คาดว่า Honda จะทำได้ในปีนี้ และจะเป็นการครองอันดับที่ 1 มาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2532 เป็นเวลา 35 ปีติดต่อกันครับ อันดับที่ 2 เป็นของ Yamaha ในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมา Yamaha มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 142,400 คัน ถ้าครึ่งปีหลังทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม การขายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Yamaha จะมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้นในปีพ.ศ. 2566 ก็คือ 284,800 คัน ครองอันดับที่ 2 อย่างเหนียวแน่นรองจาก Honda อันดับที่ 3 เป็นของ Vespa ครับ ในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 23,450 คัน ประมาณการคร่าวๆ สรุปจบปีนี้ Vespa จะมีตัวเลขการขายประมาณ 46,900 คัน อาจจะเป็นปีแรกที่ Vespa นั้นมีตัวเลขการขายปรับตัวลดลงเล็กน้อย หลังจากที่มีการเติบโตมาอย่างยาวนานเป็นเวลา 12-13 ปีติดต่อกัน อันดับ 4 เป็นของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ซึ่งมีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สรุปตัวเลขการขาย 6 เดือนแรกของปีนี้ทำได้ 17,866 คัน ประมาณการคร่าวๆว่าในปีพ.ศ. 2566 ยอดขายของ GPX จะอยู่ที่ 35,700 คัน อันดับ 5 Lambretta แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอิตาลีที่มีการเติบโตอย่างมากมายก้าวกระโดดในช่วงปีนี้ครับ เมื่อปีที่แล้ว Lambretta อยู่อันดับที่ 7 ปีนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 5 สรุปตัวเลขการขายรวม 6 เดือนที่ผ่านมาทำได้ 5,896 คัน ประมาณการว่าจบปี 2566 Lambretta จะมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้นประมาณ 12,000 คัน มากกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 5,890 คัน เห็นชัดเจนครับว่าตัวเลขการขายนั้นปรับตัวสูงขึ้นกว่า 2 เท่าตัวทีเดียวครับ อันดับ 6 เป็นของเดโก้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้ครับ ปีที่แล้วเดโก้อยู่อันดับที่ 10 แต่ว่าในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมา ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 ครับ ด้วยตัวเลขการขายรวม 6 เดือน 4,349 คัน ประมาณการได้ว่าจบปีนี้เดโก้จะมียอดขาย 8,700 คัน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามีตัวเลขการขายที่สูงมาก อันดับที่ 7 เป็นของ Suzuki ครับ ในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 3,596 คัน ประมาณการคร่าวๆนะครับ จบปี 2566 จะมีตัวเลขการขายรวม 7,200 คัน โดยมีรถครอบครัวรุ่น Smash FI เป็นตัวลุยตลาดในช่วงที่ผ่านมาครับ อันดับที่ 8 Royal Enfield แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอินเดีย ในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมานั้นทำได้สูงถึง 2,301 คัน อีก 6 เดือนที่เหลือของปีนี้คาดว่าตัวเลขการขายรวมของ Royal Enfield จะทำได้สูงถึง 4,600 คัน ก็ไม่แน่ครับ ในช่วงปลายปีถ้ามีแคมเปญดีๆ ตัวเลขการขายของ Royal Enfield อาจจะขยับขึ้นไปใกล้เคียงกับ 5,000 คันก็เป็นได้ รุ่นที่มีตัวเลขการขายสูงสุดก็คือ Classic 350 พระเอกตลอดกาลของ Royal Enfield ครับ อันดับที่ 9 เป็นของ Liuga แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน 6 เดือนแรกที่ผ่านมาทำได้ 2,182 คัน จบปีนี้น่าจะมีตัวเลขการขายมากกว่า 4,000 คัน ตกจากอันดับที่ 6 เมื่อปีที่แล้ว มาอยู่อันดับที่ 9 ในปีนี้ ดูเหมือนว่าลิวก้านั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนทิศทางตลาดใหม่ อาจต้องมีการนำรถไฟฟ้าเข้ามาเสริมตลาดให้มากขึ้น อันดับที่ 10 เป็นของมาลากุติ แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอิตาลี ปีที่แล้วอยู่อันดับที่ 11 ครับ ตัวเลขการขาย 2,288 คัน แต่ว่าเพียงแค่ 6 เดือนแรกของปีนี้ทำได้ถึง 2,121 คัน เกือบเท่ากับปีที่แล้ว อีก 6 เดือนที่เหลือคาดว่าตัวเลขรวมทั้งสิ้นของมาลากุติในเมืองไทย จะทำได้สูงถึง 4,200 คัน นับเป็นครั้งแรกของมาลากุติที่สามารถก้าวขึ้นมาติดท็อป 10 ของชาร์ตวงการมอเตอร์ไซค์เมืองไทยได้ และนี่ก็คือบทสรุปของ 10 อันดับแรกที่มียอดขายสูงสุดของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ประจำปี 2566 มาถึงตรงนี้บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วคาวาซากินั้นอยู่ที่เท่าไหร่ ตกจากอันดับที่ 8 เมื่อปีที่แล้ว ลงมาอยู่ที่ประมาณ 12 ของปีนี้ แนวโน้มยังน่าเป็นห่วงมากครับ เพราะว่ายอดขายปรับลดลงอย่างมากมายทีเดียว ในขณะที่ Harley Davidson ปีนี้เป็นปีทองครับ อาจจะมีตัวเลขการขายทะลุเกินกว่า 2,000 คันเป็นครั้งแรก เมื่อปีที่แล้วทำได้ 1,759 คัน 6 เดือนที่ผ่านมานั้นทำได้ 1,161 คัน ชัดเจนครับว่าครึ่งปีหลัง รวมแล้วทะลุเกินกว่า 2,000 คันแน่นอนครับ เรื่องราวของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร โอกาสหน้าผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีหลายคนสอบถามถึง รวมถึงยอดขายของบิ๊กไบค์เป็นอย่างไรนั้น โอกาสหน้าติดตามกันให้ดีๆครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing